สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสาวย่าพากินนะคะ วันนี้สาวย่าจะพามาทำป่นปลาทูจ้ะป่นแบบแห้ง วัตถุดิบก็จะมีพริกที่คั่วแล้ว หรืออบแล้วแต่ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดฟางค่ะ แล้วก็ปลาทูสองตัวนะคะ แต่ตัวใหญ่ แล้วก็จะมีผักโอเคนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกก็สาวย่าก็จะตำพริกกับพริกก่อนเนาะโอเค จะได้กินกับนี่ค่ะ จะนึ่งข้าวเหนียวกินร้อนๆนะจ๊ะตำพริกก่อนเนาะเดี๋ยวสาวย่าขออนุญาตตำพริกก่อนนะคะ อันนี้เอ่อเห็ดฟางลงไปจ้ะ ก็ตำเห็ดฟางก่อนตำเห็ดฟางตามที่ละเอียดที่เราต้องการแล้วเนาะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาทู นี่จ้ะ ใส่เนื้อปลาทู ลงไปโขลก นี่จ้ะ เตรียมไว้แล้วจะได้คลิปจะได้ไม่นานเนาะดูนานๆก็ไม่มีใครดูหรอก <laughs> นี่ค่ะสาวย่าขออนุญาตตำก่อนนะคะ นี่จ้ะพยายาม แล้วแต่ความละเอียดของแต่ที่เราชอบเนาะวันนี้สาวย่าไม่ใส่น้ำปลาร้าเด้อ สาวย่าสิบ่มีหยังกะสิมีน้ำปลาบ่ต้องใส่หลายย่านเค็ม จ้ะ นี่ เฮาก็ซิมมึงเอาเด้อมือก็ได้เนาะซิม อืม เพราะบางครั้งไม่ต้องไข่เค็มมันต้องดูปลาทูด้วยบางทีปลาทูเค็มอย่างเงี้ย อืม แต่นี่ไม่เค็มนะจ๊ะ ปลาทูอร่อยมากหวานมันอุ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่หวาน ค่ะ ก็จะกินนึ่งข้าวเหนียว แล้วเราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไป นี่ค่ะ เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวสาวย่าขอคนแป๊บนึง นี่จ้าป่นปลาทูของสาวย่าก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวตอนจะกินก็ก็จะมีผักอะไรก็แล้วแต่คนอยากจะชอบผักอะไรก็ไอ้นั่นลงไปนะคะบางทีสาวย่าก็จะกินให้ดูไปคิดสั้นๆหรือว่าบางทีก็ไม่ได้กินนะจ๊ะเพราะว่าต้องนึ่งข้าวก่อนโอเคค่ะนี่ค่ะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะแล้วก็ก่อนจากกันสาวย่าก็ฝากด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้สาวย่าด้วยค่ะสาวย่าเป็นกำลังใจทุกคนนะคะทุกคนค่ะอาจจะไม่ได้ดูคลิปเป็นเพื่อนหรือว่าอะไรนี่ก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนจ้ะอืมบางทีก็ ไม่ได้เข้าไปดูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะโอเคค่ะอย่าลืมกันเด้อเป็นกำลังใจให้กันเนี่ยโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ bye bye จ้าเดี๋ยวไปเจอกับคลิปหน้านะคะว่าสาวย่าจะพากินหรือพาทำอะไรสำหรับคลิปนี้ bye bye จ้า